สวัสดีค่ะ พบกับช่อง HomTain Lukkan Channel วันนี้ข้าวหอมนะคะก็จะมา สอนเล่นเกมเศรษฐีค่ะ นี่ เราจะมาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าอันนี้มีอะไรบ้าง และ และเล่นยังไง เรามาดูกันเลย คู่มือนะคะจะอยู่ตรงนี้อยู่ที่ฝาของมันนะคะ นี่ อันนี้นะคะคือกระดานเดินทาง นี่ ถ้าเราจะบอกอันนี้นะคะ อันนี้นะคะถ้าเราเดินแล้วผ่านผ่านจุดเริ่มต้นไปก็จะได้รับเงิน สองพัน บาท เมื่อผ่านจุดเริ่มต้นค่ะ ส่วนอันนี้นะคะกับโลกอนาคตเสียค่าใช้จ่าย ห้าร้อย บาทนะคะ ให้กับธนาคาร ส่วนอันนี้นะคะ นี่ อันนี้นะคะ ถ้าเราอยู่ที่ตรงนี้นะคะ คือแวะทานโดรายากิ หยุดพักหนึ่งครั้งให้พวกเขาเล่นกันก่อนนะคะ และเราก็หยุดไม่ต้องเล่น เพราะว่าเรากินอยู่ ส่วนอันนี้นะคะ คือประตูวิเศษเปิดไปในมิติต้องห้าม คือและถ้าเราถ้าเราอยู่ตรงนี้เราจะต้องเอาตัวละครของเราเนี่ยเลื่อนไปที่กับโลกอนาคตก็จะต้องเสียค่าใช้จ่าย ห้าร้อย บาทให้กับธนาคารค่ะ ต่อไป เรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรอีกบ้าง นี่ อันนี้นะคะก็คือกระเป๋าสี่มิติค่ะ เราห้ามเปิดนะคะ ไม่งั้นเราจะรู้ นี่ข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดเลย แล้วเราก็ต้องสลับด้วยนะคะ เผื่อมันค้างๆไว้อยู่ เดี๋ยวข้าวหอมนะคะจะกางก่อนเลยนะคะ เพราะข้าวหอมจะเล่นให้ดูค่ะ อันนี้นะคะคือที่วางกลาสกระเป๋ามิติ กระเป๋าสี่มิติ ส่วนนี้คือวางก๊าซ ล่าขุมทรัพย์ ส่วนอันนี้นะคะคือก๊าซล่าขุมทรัพย์ค่ะ นี่ ปิวนะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือใบโฉนดนะคะ เราก็จะต้องสุ่มหยิบแบบห้ามเลือกนะคะ ห้ามมอง เดี๋ยวเขา อันนี้นะคะก็คือบ้าน ถ้าเราซื้อแล้วเราสามารถวางเลยค่ะ ส่วนสีน้ำเงินนะคะก็คือโรงแรม บ้านจะซื้อได้สี่หลังนะคะ ถึงเราจะซื้อโรงแรมได้หนึ่งหลังค่ะ ส่วนอันนี้นะคะคือลูกเต๋า ส่วนอันนี้นะคะก็คือ ก็คือสติกเกอร์ที่เอาไว้แปะตัวละครของร้านนะคะ ข้าวหอมนะคะก็ได้แปะตัวละครไว้สามตัวก็คือชิซุกะโดเรมี่แล้วก็โดเรมอนค่ะ ข้าวหอมนะคะก็จะมาแปะตัวที่เหลือค่ะ นี่ อันนี้ข้าวหอมนะคะก็จะแปะโดราเอมอน
อุ้ย
เอ้ย โนบิตะ มีสองอันเพราะมันมีสองด้านนะคะ นี่ ตัวต่อไปก็คือใจแอน นี่ อันนี้ข้าวหอมไม่รู้เนาะ หอมไม่รู้
นั่นคือชิซุกะ
ไม่ใช่ นี่ค่ะ ครบแล้วนะคะ ตัวละครของเรานะคะก็จะมีหกตัว
แต่เหมือนว่าพี่หอมจะแปะเอียงเฉียงนะ
ส่วนอันนี้นะคะก็คือเงินที่ทุกคนนะคะจะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เดี๋ยวข้าวหอมนะคะก็จะมาแจกกันเลยดีกว่าอ่ะ เดี๋ยวให้กัปตันนะคะเลือกว่าเอาตัวอะไร เอาแต่เอาตัวลาย
อืม
ต่อไปนะคะก็จะแจกเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ข้าวหอมนะคะก็จะแจกให้กัปตันและหนู ก็จะจัดเป็นดังนี้ ห้าพัน บาทสองฉบับ ต่อไป หนึ่งพันสี่ ฉบับค่ะ อุ๊ย
อ้าว
เลื่อนไม่ได้ ต่อไป ห้าสิบหนึ่ง ต่อไป ห้าร้อยหนึ่ง ฉบับ
อย่าพึ่งนะวางไว้ตรงนี้ก่อน
หนึ่งร้อยสาม ฉบับค่ะ ต่อไป ห้าสิบ ห้าสิบสาม ฉบับค่ะ ต่อไปสิบบาทห้าฉบับค่ะ นี่ข้าวหอมและกัปตันนะคะก็จะได้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการสุ่มหยิบโฉนดห้ามเลือกสามใบค่ะ หยิบกันเลย ข้าวหอมนะคะก็จะเอานี้เป็นกระดานและข้าวหอมก็จะเอานี้บังไม่ให้ทุกคนเห็น อ่าเรามาสุ่มหยิบกันเลย ขอให้ได้โรงแรมนะครับสาธุ
เลขสามอู้ดันหนึ่งแบบจริงๆด้วย เอาไว้ก่อน
ข้าวหอมนะคะก็ได้สองสามใบแล้วค่ะ ข้าวหอมก็จะมี hotel นะคะ hotel นี้นะคะเป็นโรงแรมนะคะ แล้วก็ได้ประเทศอังกฤษ แล้วก็ได้ประเทศบราซิลค่ะ อืม กัปตันนะคะก็จะได้โรงแรมจอร์แดนตรงนี้นะคะ
จอร์แดน
ตรงนี้ ส่วนสวิตเซอร์แลนด์อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ข้างๆกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะข้าวหอมนะคะก็จะทอยลูกเต๋า ถ้าทอยลูกเต๋าได้มากที่สุดคนนั้นก็จะได้เดินก่อนค่ะ หกกับเจ็ด
ขอให้ได้ก่อนนะ อุ้ย
เมื่อกี้นะคะกัปตันได้ห้าข้าวหอมได้เจ็ดข้าวหอมมากกว่ากัปตันนะคะข้าวหอมก็ได้เดินก่อนค่ะ
ต่อลูกเต๋า ต่อลูกเต๋าก่อน
ทายลูกเต๋านะคะว่าได้เดินเท่าไหร่ เก้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิงคโปร์นะคะข้าวหอมตกไปที่สิงคโปร์แล้วไม่มีของใครนะคะ ก็จะถ้าเราอยากซื้อเราก็จะได้ซื้อ หนึ่งพันสองร้อย ดูที่ตรงข้างล่างนะคะ ถ้าข้าวหอมมีเงินพอข้าวหอมจะซื้อค่ะ นี่ ก็จ่าย หนึ่งพัน นะคะให้กับธนาคาร หนึ่งพัน แล้วก็จ่ายแบงค์ร้อยสองแบงค์ค่ะ หนึ่ง สอง ข้าวหอมนะคะก็จะได้โฉนดสิงคโปร์เป็นของข้าวหอมนะคะนี่ถ้ามีคนมาตกนะคะเราจะต้องดูที่คำว่าที่ดินแล้วก็เขาจะต้องจ่ายให้เราแปดสิบบาทนั่นเองค่ะ ต่อไปตากับตันเต่านะคะ มาตรงนี้มาตรงนี้ เอาใหม่เอาใหม่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบค่ะ นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ตอนนี้กัปตันนะคะก็ อยู่ในกับโลกอนาคตเสียค่าใช้จ่ายสองเสียค่าใช้จ่ายห้าร้อยบาทค่ะกัปตันนะคะก็จะต้องจ่ายให้กับธนาคารห้าร้อย อันนี้ก็ตาข้าวหอมแล้วค่ะ ได้เก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าจอแดนนะคะก็ตกที่อยู่กับตันนะคะก็จะต้องเอาโฉนดที่กัปตัน
ถามได้
นี่นะคะจอแดนข้าวหอมบอกแล้วนะคะว่าที่ดินถ้ามีคนมาตกจะต้องเสียที่ที่ดินหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะถ้ากัปตันนะคะซื้อบ้านที่จอแดนด้วยก็จะพร้อมบ้านหนึ่งหลังเป็น หนึ่งพันหกร้อย ค่ะ ตอนนี้ตอนนี้ข้าวหอมก็เสียหนึ่งร้อยหกสิบ ให้กับกัปตันนะคะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ห้า และก็หกค่ะ ต่อไปนะคะก็ตากัปตันค่ะ กติกานะคะบอกว่าถ้าแต้มเหมือนกันเราจะต้องทอยใหม่ค่ะ อันนี้แต้มเหมือนกันหกกับหกกัปตันนะคะก็จะต้องทอยใหม่ค่ะถ้าอันนี้กัปตันนะคะก็ทอยแล้วได้สี่เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าทอยได้สี่ครบสามครั้งนะคะจะต้องกลับไปที่โลกอนาคตค่ะ อ่ะอีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้สี่กับสี่ค่ะกัปตันนะคะก็จะต้องกลับไปที่โลกอนาคต ตาข้าวหอมค่ะ หก หกกับหกเหมือนกัปตันเลยค่ะเพราะฉะนั้นข้าวหอมนะคะก็จะต้องทอยอีกหนึ่งครั้ง ได้ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สเปนนะคะ อันนี้นะคะเป็นโฉนดของสเปน ถ้าข้าวหอมซื้อนะคะก็จะเสีย สองพันสองร้อย ค่ะ เดี๋ยวดูเงินข้าวหอมก่อนนะคะ ตอนนี้ข้าวหอมนะคะมีเงินอยู่ ตอนนี้ข้าวหอมนะคะมีเงินอยู่ สามพัน บาทกับอีก ห้าพันสอง แบงค์ นี่นะคะข้าวหอมนะคะก็จะจ่าย สองพันห้าร้อย เพราะข้าวหอมไม่มีแบงค์ร้อย ธนาคารนะคะก็จะต้อง ทอน สอง สามร้อย ค่ะ ข้าวหอมก็จะได้โฉนดของสเปนแล้วค่ะ
A few moments later.
นี่นะคะข้าวหอมนะคะก็เล่นได้สักพักหนึ่งแล้ว นี่นะคะก็เล่นได้ข้าวหอมนะคะก็จะมีโฉนดถึงเท่านี้แล้วค่ะ แล้วของกัปตันนะคะ
เยอะมาก
นี่นะคะข้าวหอมนะคะทอยลูกเต๋าได้หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ข้าวหอมบอกแล้ว
ของกัปตัน
ข้าวหอมบอกแล้วนะคะว่าถ้าผ่านจุดเริ่มต้นจะได้รับเงิน สองพัน บาทค่ะ
ของกัปตันนี่นา
ข้าวหอมก็จะได้เงิน สองพัน บาทนะคะ
นี่เกมกัปตัน
นี่ และเราต้องดูด้วยนะคะ ว่าเราตกที่ใครหรือเปล่า
ของกัปตันเอง
เหรอ
ใช่
ของกัปตัน
นี่นี
นี่พ่ม่า ถ้าละข้าวหอมบอกแล้วนะคะ ถ้าตกที่ใครจะต้องดูที่ที่ดิน ห้าสิบ บาทค่ะ นี่ก็จะแบงค์ห้าสิบแบบนี้เป็นรูปใจแอน อันนี้บะมา มาเลเซียของกัปตันนะคะ เป็นซื้อที่ซื้อบ้าน หนึ่งพันสองร้อย มีบ้านหนึ่งหลังค่ะ ส่วน เนเธอร์แลนด์ก็ของกัปตันนะคะ สองพันสองร้อย ส่วนบ้านนะคะ นี่ค่ะมีบ้านหนึ่งหลัง อันนี้ก็ของข้าวหอมนะคะ ซื้อที่ สามพัน ส่วนบ้านบ้านหนึ่งหลังค่ะ บราซิล หมดแล้ว บ้านทั้งหมดก็จะมีสามหลังนะคะ และเงินของข้าวหอมก็เยอะมากเลยค่ะ
เยอะมาก
อ่า เรื่องการจำนองที่ดินนะคะ ถ้าเราไปตก สมมุติถ้าข้าวหอมนะคะ ตกไปที่เนเธอร์แลนด์ของกัปตันนะคะ เสียเงินราคา ราคาตึ๊ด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 แล้วก็ แล้วก็ถ้าเราไม่มีเงินเท่านั้น เราก็จะต้องทำการจำนองที่ดินค่ะ ข้าวหอมนะคะ ก็จะต้องจำนองที่ดิน ตามที่ข้าวหอมมีนะคะ ข้าวหอมจำนองที่ดินอินเดีย ก็จะได้ จำนองที่ดินอินเดียข้าวหอมนะคะก็เป็นที่ดินหนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อย ข้าวหอมนะคะก็จะได้ราคาครึ่งหนึ่งค่ะ ครึ่งหนึ่งของหนึ่งประเทศ ก็ถ้าไม่พอก็ต้องจำนองสองที่ค่ะ ถ้าถ้าเราจำนองแล้วมีคนมาตกของของอินเดียที่ข้าวหอมจำนองข้าวหอมก็จะไม่ได้เงินค่ะเพราะข้าวหอมจำนองไปแล้ว ข้าวหอมนะคะก็จะมาข้าวหอมนะคะก็จะมาเล่นต่อค่ะหนึ่งรอบ หกสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบข้าวหอมนะคะก็จะตกที่มาเลเซียและก็บ้านหนึ่งหลังค่ะ ข้าวหอมก็จะต้องดูที่มาเลเซียนะคะที่ดินอย่างเดียวไม่ได้นะคะถ้าพร้อมบ้านหนึ่งหลังก็จะหกร้อยบาทค่ะ
เฮ้ยแม่
หนึ่งร้อย
ทำของพ่อทำของหนูแล้ว
สองร้อย สามร้อยสี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยแต่โชคดีนะคะที่ข้าวหอมมีเงินเยอะมาก ข้าวหอมนะคะก็อยู่ที่มาเลเซียข้าวหอมก็เดินมาเยอะมากเลยค่ะจนได้ล่าขุมทรัพย์ซะแล้วมาเปิดกันเลยดีกว่า
เสียเงินแน่ๆอ่าไม่มีใครรอดหรอก
อ่านี่นะคะ เครื่องบีเครื่องผลิตแฮมเบอร์เกอร์ ผลิตแฮมเบอร์เกอร์ ขายได้เงิน หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะ
โอ้ โชคดีจริงๆ
ในการเล่นเกมเศรษฐีนี้นะคะเราทุกคนถ้าทุกคนอยากเล่นจะต้องใช้เวลาที่นานมากเลยค่ะ ข้าวหอมนะคะก็ได้เล่นมาแล้วกับกัปตันนะคะถ้าจะชนะกับแพ้นะคะก็จะเป็นถ้าถ้าใครไม่มีเงินจ่ายแล้วก็ล้มละลายคนนั้นก็จะแพ้ส่วนอีกคนนึงก็จะชนะนะคะและข้าวหอมกับกัปตันนะคะเล่นมาแล้วไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะเลยค่ะแล้วก็ได้นับทุกคนข้าวหอมนะคะก็เลยจะนับเงินทรัพย์สินทั้งหมดเช่นบ้านโฉนดเงินทั้งหมดเลยนะคะเราก็จะนับข้าวหอมนะคะก็นับแล้วกัปตันนะคะได้ สองหมื่นแปดพัน กว่าๆส่วนข้าวหอมนะคะก็มีเงิน สามหมื่นเก้าพัน กว่าๆค่ะ ก็สรุปแล้วข้าวหอมนะคะก็เป็นผู้ชนะเย้ ข้าวหอมนะคะ
ที่ถามอะไร
ข้าวหอมนะคะก็เป็นผู้ชนะแล้ว ทีนี้นะคะข้าวหอมขอลากันก่อนนะคะบ๊ายบาย เพื่อนเพื่อนเล่นกันให้สนุกนะคะ